ปล่อยได้น้องแนมดูเดือนเป็นชายเกินใจยำมากินเห็นแต่คำเคยพำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเว้าต่อกันคืนหนึ่งนั้นเดือนเพ็ญสดใสนวลทำไม
มื้อนี้เราอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ส่งงานเครื่องบด คุณพี่ชาติ ชาติโคราชาฟาร์มนะครับ อำเภอโกสุมจังหวัดสารคามนะครับ นี่เจ้าของเครื่องครับหนุ่มบิ๊กครับผม ตัวนี้คือ ไฟฟ้านี่ กำลังไฟบ่พอนะครับ กำไฟมาจากพูนนะครับไฟนี่อยู่ปลายสาย เขาเลยจำเป็นต้องใส่เครื่อง เครื่องยนต์แทนนะครับ
ไฟเฮามันต้องเอาเบอร์หกคุณตัวคอยติพ่อ
อ่า
สายเป็นสอง สองคูณหกก็ได้ครับ วี เอ เอฟ สองคูณหก
มันสายใหญ่เนี่ยมันยังสิแห้ง
กรณีไฟดับเครื่องเครื่องจอดฉุกเฉินอย่างนั้นนะเพื่อมันติดเขาก็ดึงออกครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันสิเขาอีหยังมันสิคาอยู่นี่ยามนั้นมันสิ
แม่นเนี่ย
แมนครับมันสิหนักเครื่องมันอยู่ออกตัวเขาบ่ได้
มันบ่เป็นหยังหรอกเวลามันตันมันก็สิปิดเข้าไป
มันสิออกยาก
จังจังจังเสียตอนเฮาสตาร์ทใหม่มันสิเกินติดนี่
เออมันสิออกตัวหนัก
สรุปแล้วยามเฮาอัน
คือบางเทื่อไฟฟ้าไฟหยังเนี่ยนะ
สีแล้วเฮาก็ปลดทำความอันนี้ออกเคี่ยวออกไว้ก็ดีที่สุด
แม่น แม่น
ออกลงมา
แม่นบ่อ้าย
ตีคืออันแต่งแต่งคืออัน
เป่าออกนี่สำบาย
กับบ่ต้องเอาออกก็ได้ครับย่ำสีแล้วขอแต่ว่าให้มันให้มันปั่นลงมันเหมือนแล้วอย่าให้มันค้างนะครับ
อืม อืมก็ยังว่าแต่ว่าเออเฮาต้องปล่อยให้มันลงเบิดก่อนเนาะ
ครับแมนให้มันลงเหมือนก่อน
อันนี้เฮาปิดก่อน
เขาก็เอาใส่คันคันมันบ่เทียมนี่เขาก็หมุนตัวนี้ออกมาใส่มันก็ได้
หินมันใส่โดนไหมครับหินนี่โดนป่ะนี่
โดนครับหินใส่โดน
คันเขาบดบ่ได้บดขายซ้ำนี่ผมมันจะปีกว่าพุ่น
ตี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 เขาฟังพี่ได้ป่ะนี่
ฮะ
นี่ต้องเขา
นี่เขาก็หมุนเอาตัวนี้
บ่ตีเขาทางนี้ได้ป่ะนี่
ได้ตัวมันนึงก็อยู่ทางนี่แหละ
อ่ะครับส่งงานเรียบร้อยพี่น้องครับมื้อนี้เฮาอยู่กับ หนุ่มบิ๊กครับหนุ่มบิ๊กโคราชาฟาร์ม อำเภอ โกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้เอาเครื่องบดมาส่งน้องเพิ่นนะครับ เป็นยังไงครับมักบ่ครับเครื่อง
มักอยู่ครับ หามาโดนนะครับ
หามาโดนแล้ว
แม่นครับ
ป๋าป๋าสั่งให้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ ขอเราจะโดนแล้วครับเราหัวได้ซื้อให้
<laughs> คือเฮาบดนี่เฮาบดเอาไว้ให้งัวแม่นบ่ครับ
แม่นครับไว้แต่ขุนงัวครับ
เอาไปขุนงัวงัวเฮาหลายบ่
หลายอยู่ครับ
ไปพาพาพี่น้องเบิ่งเบิ่งงัวเนี่ย มันฟาร์มงัวครับไก่ตีก็มีนะพี่น้องเด้อ
กำลังเสียวง่วยขี้หยาครับ
นี่ครับ
ไว้ครับ
จักโตครับอยู่ในขอบนี่
อยู่ในคลองนี่ ตัวนี้ สิบสิบสิบห้าตัวครับ
สิบห้าโต
อยู่คลองอีกคลองหนึ่งก็มีครับทางผม
อู้ครับอยู่ทางหลังครับเดี๋ยวเบิ่งภาพมุมสูงเดี๋ยวผมตัดเขาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับด้านหลัง
มีเรื่องหูสันหูยาวนะครับ
นี่หูยาว
หมูย่างบอกเพิ่นเนี่ย
นะครับสนใจมาเบิ่งได้ครับ
หูยาว
แม่นครับ
ตอนนี้ท่านได้เอาให้
งัวคุณหน้าคุณก็มีครับ
ว่าคุณทั้งหมดก็มีจักปีละนุ่มบิ๊กอายุจักปีครับ
สิบเจ็ดปีครับ
นี่ครับพี่น้องครับเยาวชนต้นแบบด้วยครับ อายุสิบเจ็ดปีครับเบิ่งเลี้ยงงัวอยู่ฟาร์มงัวซอยแม่นะครับ
แม่นครับแย่งไว้ถาครับแย่งไว้ถาพอแล้วครับ
เลี้ยงไว้ถาเลี้ยงไว้ถาป้านะครับ
แม่นครับ
คือป้าไปเฮ็ดงานอยู่ ป้าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนาะ
แม่นครับ แย่งไว้ถาแล้วครับ
พี่น้องมีโอกาสกะเขามาเที่ยวชมฟาร์มนุ่มบิ๊กได้นะครับ
แม่นครับ
พิกัดพิกัดฟาร์มพันอยู่ไสครับ
อยู่ บ้านดูเหนือครับตำบลหนองเล็ก
บ้าน ดูเหนือ
อำเภอโกสุมพิสัยครับ
ตำบลน้องเล็กเนาะ
ครับ
อำเภอโกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
แม่นครับ
ครับอู้นี่ขอบคุณนุ่มบิ๊กได้หลายครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ปล่อยได้น้องแนมดูเดือนพี่ชายเกินก็ยำมากินเห็นแต่คำเคยพำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเว้าต่อกันคืนหนึ่งนั้นเดือนเด่นสดใสนวลละไม่ในตาส่องมายังคืนจำคืนนั้นได้หรือเปล่าที่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวา ฉันรักแสน